ยูกิเพ็ญผกา อดีตนางเอกหมอลำหลังอยู่ไหทองคำงานพรีเซนเตอร์เข้ารัวๆวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพ น้องยูกิเพ็ญผกา อดีตนางเอกหมอลำหลังมาอยู่ไหทองคำงานพรีเซนเตอร์เข้ารัวๆเรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์เมื่อนายห้างประจักษ์ชัย ประกาศต้อนรับยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่น สู่ค่ายไหทองคำท่ามกลางชาวเน็ตที่ออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายว่าเป็นนางเอกหมอลำดีอยู่แล้วหรือไม่ต้องบอกว่าผิดคาดเมื่อยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นหลังซบค่ายไหทองคำเธอนั้นอ่อต่อไม่แผ่วเพราะหลังจากเธอเซ็นสัญญาค่ายไหทองคำงานพรีเซนเตอร์ก็เข้าทีเดียวพอพานหรือไม่โท อมกันถึง2ตัว อีกทั้งงานมีต่อติ้งแฟนคลับและอื่นๆอีกมากมายวันนี้เรา จะพาทุกท่านมาเปิดภาพ น้องยูกิเพ็ญผกา อดีตนางเอกหมอลำหลังมาอยู่ไหทองคำงานพรีเซนเตอร์เข้ารัวๆโดย ประจักษ์ชัย นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ายูกินางเอกหมอลำสาวน้อยรับงานรีวิวก่อนกลับบ้านอุดรธานี และอีกหลายตัวรัวๆมา